วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เบื่องานประจำอยากหลุดจากงานประจำอยากมีอิสรภาพของตัวเอง อยากได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ให้คุณเริ่มต้นทำสิ่งนี้ 1. ทำออนไลน์ วันนี้ให้คุณเริ่มต้นทำออนไลน์ควบคู่กับการทำงานประจำไป โดยการเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ว่าเขาทำกันแบบไหน แล้วคุณค่อยๆเริ่มต้นทำไม่ว่าจะเป็นการทำนายหน้า การทำคลิปวิดีโอ หรือการไลฟ์ขายของ ให้คุณทำสนุกสนุกทำเล่นๆ ไปพร้อมกับงานประจำโดยใช้เวลาว่างหลังจากที่คุณเลิกจากการทำงาน มาฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้น คุณจะสร้างรายได้จากมัน และเมื่อคุณสร้างรายได้จากมันมากกว่างานประจำคุณก็สามารถที่จะออกจากงานประจำมาทำเต็มตัวได้ และที่สำคัญคือมันทำให้คุณได้มีอิสรภาพ มีเวลา และได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ 2. การลงทุน วันนี้คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการลงทุน และหักเงิน 10%จากรายได้ของคุณทุกเดือน มาลงทุนในหุ้นในพันธบัตรหรือในกองทุนต่างๆ โดยที่คุณลงทุนระยะยาวโดยไม่ถอนออกมาใช้ โดยคุณลงทุนทุกเดือนทุกเดือน แล้วศึกษาเรียนรู้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในระยะยาวมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีอิสรภาพทางการเงิน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำงานประจำจนเกษียณอายุ นี่คือ 2 สิ่งถ้าคุณเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย หลุดพ้นจากวงจรงานประจำได้ในอนาคต อยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ แล้วครูไก่โต้งจะเอาความรู้ดีๆมาฝากพวกเราทุกคน